มาผมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวติดเล่นทุกคนทุกท่านทุกท่านทุกคนด้วยนะจ๊ะเฮ้ยหลังจากที่ผมนี่ห่างหายไปเนิ่นนานนะครับผมกับวงการการแบบการเล่นเกม eFootball น่ะนะคือที่ผมห่างหายไปอ่ะก็คือแบบคือผมแบบไปเนี่ยครับเพื่อนผมแบบไปติดแบบติดเกียร์อะไรมาเนี่ยโอ้โห เหี้ยคือแบบหายไปนานก็ยังจังไรเหมือนเดิมนะครับผมเอาแบบสาระอะไรกันนะที่ผมห่างหายไปก็คือแบบโอเคคือเอาตรงๆก็คือแบบคือกูขี้เกียจอะนะ ประมาณนี้คนดูไม่ยอมแบบกดติดตามให้ผมแบบครบ1 ล้านคนสักทีอ่ะโอ้โห ยังไม่ทันถึงพันเลยมาถึงล้านนะคือผมก็แบบมีอาการแบบน้อยใจเล็กน้อยอ่ะก็เลยแบบไม่ทำเลยดีกว่านะ หยอกหยอกวันนี้หยอกหยอกนะคือมีธุระอันใหญ่ยิ่งที่ต้องทำนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้มาแบบมาลงมาเล่นมาแบบมา cast ให้ทุกคนได้ดูอ่ะนะคือหลังจากนี้ผมก็กลับมาแบบกลับมาเต็มที่แล้วนะครับผมมา <coughs> ไหนๆวันนี้กลับมาแล้วก็คือผมก็พอเล่นอยู่บ้างนะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น D2 แล้วแต่มันคะแนนจะพอปะวะไอ้เฮ้ย คือผมต้องเล่าก่อนว่าคือแบบตอนแรกคือผมขึ้นดิวิชั่น2แล้วนะเว้ยแล้วมันก็ตกลงมาดิวิชั่น3คือกูขึ้นดิวิชั่น2เสร็จปุ๊บอะเกมแรกที่กูเล่นในดิวิชั่น2นะกูแพ้ตลอดเลยแล้วกูตกมาดิวิชั่น3แล้วกูเล่นจนขึ้นดิวิชั่น2อีกแล้วกูเล่น2เกมแรกแพ้อีกเนี่ยมันเป็นวน loop เนี้ย3รอบแล้วมาเดี๋ยวไปดูเกมเนี้ยว่าดูซิว่าผมจะชนะหรือเปล่าแล้วส่งผมขึ้นดิวิชั่น2ได้หรือไม่นะครับผมไปรับชมมันในเกมเลยครับอาจุครู มาครับผมเข้าสู่เกมครับผมโอ้โห มาว่ะแบบหลังจากที่แบบไม่ได้พูดมาเนิ่นนานนะปกติก็เล่นแบบเงียบๆไปคนเดียวอะนะ คือเล่นไปพูดไปไม่รู้ว่าประสิทธิภาพในการเล่นผมเนี่ยมันจะ drop ลงหรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้อะไรต่างๆนี่ไปดิมาเด็กก็บุกเลยว่ะเฮ้ย เอ้ยโอ้โห เนี่ยปกตินี่ผมแบบทะลวงเลยเนี่ย นี่คือแบบมันเหมือนมันแยกประสาทไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนประสาทผมยังไม่ค่อยดีว่ะ นะมันก็เลยแบบพูดไปเล่นไปได้แบบยังไม่ค่อยโหดอ่ะ คือปกติเวลาผมเล่นนะเว้ยผมถล่มช่วงเนี้ยแบบผมถล่มหนักเกินแบบไม่ต่ำกว่า5ลูกอ่ะนะ ฮือ อี โอ้ยังขี้โม้เหมือนเดิมไอสัตว์ นะครับผมไปดิยาวๆดิ ยาวดิเกมเนี้ยต้องชนะเอาเลิกเอาชัยหน่อยเว้ยเฮ้ย โอ้แต่ดูทรงแล้วแบบเหมือนยังต่อไม่ค่อยติดครับตอนนี้ มาครับผมดูที่ว่าใครจะโดนก่อนกันนะ ดูที่ว่าเราจะโดนเปิดก่อนหรือเปล่า ไปดิแทงดิ ดู step นะเพื่อนๆดู step ผมนะเว้ย คือเลี้ยงเข้าโกยังได้ผมจะบอกให้อุ้ยโอ้โหตัวแรกไม่ผ่าน เอาหยอดดีอย่างเงี้ย รู้สึกมันแบบติดๆขัดๆเลยว่ะ แต่ว่า signature อย่างหนึ่งของผมคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆคือเน็ตกระตุกครับผมแต่ตอนเนี้ยคือยังไม่กระตุกนะแต่ในไม่ช้าเนี่ยกูว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอ่ะ มันกระตุกแน่ นะ เพราะบ้านกูเนี่ย เหมือนแบบเหมือนอยู่หลังเขาอะ กระตุกประจำอ้าวลูกนี้ โอ้โห เหี้ยเหมือนเปิด มึงเปิดคืนประตูปะเนี่ย โอ้เปิดลึกเกิน พ่อหนุ่มอ้าวบุกต่อเนื่องว่ะ โอ้ยบักนี้แม่งอ่านเกมดีเกิน อ่านเกมดีเกินในบักนี้ล้ำหน้าอาจารย์ เฮ้ยเป็นล้ำได้ไงวะนั่นแน่โอ้โหสเต็ปนี่เจอกูหวดดิ อุ้ย โอ้โหแม่งเอาไปมาเราแม่งจะโดนก่อนเมื่อวะเนี่ยโอ้โหเขามีแบบสเต็ปล้อหลอกเมื่อกี้เนี่ย คือสเต็ปเขาแม่งใช้ได้อยู่ แต่สเต็ปเรามันดีกว่าแต่ตอนนี้เครื่องยังไม่ติดไง คือเกมนี้ที่ผมเล่นเนี่ยคือผมยังไม่ได้วอร์มเลยนะเว้ย เอออันนี้ต้องยอมรับก่อนโอ้ยโอ้โหยืย แม่งยิงต้อนรับกูเลยว่ะ พอกูกลับมาแม่งใส่กูแล้วโอ้เอ็งทำงี้เอ็งก็หักหน้าพี่ดิวะ พี่อุตส่าห์เพิ่งกลับมานะเว้ย ปัดโถ ยังจะไม่พี่ชนะเลยเหรอแบบ ชนะได้โชว์คนดูอ่ะนะพอตอนกูเล่นคนเดียวเนี่ยกูเก่งเหลือเกิน แม่งไม่มีใครแบบไม่มีใครเอาผมอ่ะ ในดิวิชั่น3อ่ะอันนี้ต้องยอมรับก่อนเลย ดิวิชั่น3อ่ะแม่งคือผมแม่งแผงฤทธิ์จัดอ่ะ เออแต่ดิวิชั่น2นี่คือแบบผมยังไม่ค่อยไหวว่ะ นะ แต่ถ้าเกิดแบบ skill การแบบปักมากเนี่ยเออก็พอวัดได้อยู่นะ skill ถ้าดิวิชั่น2อ่ะ อือ ไอ้เย้ย เปิดมาก็โดนเลยว่ะ อ้าว เอาจึ๊บปึ๊บ จิ้มดิพ่อหนุ่ม เฮ้ยมึงยืนทำอะไรกันอ่ะ อ้าวสวยดิไปดิซอน ฮึงมินตัดเข้าใน เฮ้ยเขาลงมากันหมดแล้วไอ้สัสเฮ้ยเขาดีเลยเกมเป็นนั่นอ่ะ อ้าวหลุดดิโอ้โหฮาแลนด์ไม่เกี่ยวก่อนสักจังหวะหนึ่งวะ ผมว่ารู้สึกฮาแลนด์แม่งช่วงนี้มันเหมือนแม่ง drop ๆเว้ยเหมือนมันโดน nerf ป่ะวะ มันมีการ nerf ระหว่างทางได้ป่ะวะ ว่ามันเป็นได้วะ ผมว่ารู้สึกแปลกๆอะ เหมือนแบบเหมือนมันช้าเหมือนมันช้าลงอ่ะจับบอลก็ชอบห่างตัวนะเว้ย คือแบบเอากูไปเล่นโหดกว่าพูดง่ายๆนะ อี โอเคครับผมจากจบครึ่งแรกไปเราโดนเปิดไปก่อนครับ1 เม็ด นะคือคองวันดูดิเราเหนือกว่านะเว้ยเหนือกว่าเล็กน้อยแต่ดูโอกาสยิงโอ้โหสัตว์ แม่งไม่ได้ยิงเขาเลยอ่ะเปลี่ยนตัวเลยเราเขาเรียกว่าชุด A แล้วก็ชุด B นะครับผมชุดแรกเป็นชุด A เดี๋ยวเราครึ่งหลังเราเปลี่ยนจากชุด B ลงนะ B ดูซิว่าจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยกูขายทิ้งยกทีมนะพูดง่ายแล้วใช้ตัวเริ่มต้นอ่ะไอ้ซ่า ตัวเริ่มต้นที่แบบ GM เขาส่งมาให้เราใช้อ่ะเออใช้แค่นั้นก็พอแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหส่งคืนเขาอีก เฮ้ย ไม่เจอตึงเฉยว่ะ เอ็งมาตึงอะไรตอนนี้วะ ปกติD3ไม่มีใครเทียมทานนะเว้ยพี่อะD3พี่ตบร่วงหมดอะปกติแล้วอะ อ้าว แล้วเจอยาเมาดิช่วงนี้ฟอร์มดีด้วย ฟอร์มดีทั้งแบบในชีวิตจริงอะแล้วก็ในเกมด้วย แต่ว่ากูบังคับโง่ไปหน่อยนะโทษที จริงๆตัวมันเก่งแต่แบบมันผิดที่กูเองอะนะ โอ้ยโอ้โห อุ้ยเกือบไปแต่ดีนะเกี่ยวได้ ทำดีมาร์ติเนสลูกพ่อ รู้ว่าแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วมึงเล่นกันแปลกๆว่ะ โอ้โหส่งไปตรงไหนก็เจอแต่เขาว่ะ อะไรวะเนี่ย นี่วันทูไปดิให้บอลไวๆดิพ่อหนุ่ม ไอ้หนู ไอ้หนูอยากไปบอลโลกอ่ะ เอง speed บอลต้องไวกว่านี้นะ ป๋าต้องบอกไว้ก่อน นี่ อุ้ยโอ้โหจับบอลดูจากการจับบอลยกดิครับ อ้าวหลุดดิครับ โอ้ โห ถ้ามึงเตะบอลเฉียงแบบเข้าหาประตูแบบสักประมาณ5 องศานะมึงได้เปรียบกว่านี้เลย อันนี้บอกตรงเลยอันนี้คือแบบผมคำนวณมาแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย คือถ้ามันเล็งเข้าหาประตูนิดนึงนะ ผมบอกแล้วแจ๋ว อันนี้แบบคือแต่แล้วออกหลังอะโอเคไม่เป็นไรนะครับผม เรามาเริ่มกันใหม่คนเรามันเริ่มใหม่ได้เสมอนะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นใหม่อายุเท่าไหร่อ่ะสามารถได้หมดอ่ะนะมึงจะเริ่มใหม่ตอนอายุ80มึงก็ยังทันนะ คือไม่มีคำว่าสายถ้าเกิดมึงตื่นเช้านี่โอ้ยอะไรวะเนี่ย พูดไปเรื่อยเหมือนแบบเหมือนมึงครับนึกคำอะไรออกมึงก็พูดไปงั้นน่ะ นะ ตอนนี้คือมึงไม่สนใจเกมนะไอสัตว์พูดอย่างเดียว นะ ถ้ามึงเก่งมาตอนพูดก็คงจะดีอ่ะ โอ้ว่าจะขึ้นดิวิชั่น2โชว์แบบเหล่า FC อ่ะโอ้โหเหล่า FC ว่าจะขึ้นดิวิชั่น2โชว์ซะหน่อยแม่งเอ้ย กูว่า ตอนนี้ยังยิงเสมอไม่ได้เลยโอ้โหปล่อยหลุดซะขนาดนั้น ไอ้เหี้ยมีตัวตนอยู่หรือเปล่า มีตัวตนอยู่หรือเปล่าพี่ชาย กูถามจริงๆเหอะเอ้าโอ้โหอ่านเกมดีครับ เฟรดดี้อ่านเกมดีจัดจังหวะเนี้ยไปดิจังหวะเนี้ยได้ประตูชัวร์ เพื่อนๆจับตาดูให้ดีนะ เพราะผมล็อกละเพราะผมจ่ายละผมยิงละโอ้โหเป็นไงแม่งสั่งได้ดังใจ ปะโถ ผมมาบอกแล้วว่าคือแบบจะยิงตอนไหนก็ได้อะดิวิชั่น3อะนะ จะบีบก็ตายจะคายก็รอดอะ คือมันต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยต้องยอมรับก่อน คือผมแม่งตัวตึงดิวิชั่น3มาพูดง่ายๆนะ ปะโถ โอ้ชมนิดชมหน่อย ชมนิดชมหน่อยว่ากูเริ่มโดนบุกแล้ว มาดิ เป็นเพื่อนจับตาดูนะลูกเนี้ย ลูกเนี้ยฝากก่อนอ้าวหลุดแล้วเนี่ย อ้าวเอาเป็นเรื่องดีอย่างเงี้ยเอาเป็นเรื่องดีอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วคล่องแล้วอย่างพิ้ว ยิงแม่งเลยสัตว์ ติดบล็อกไปนิดเดียวโอ้โหดูดิคือถ้าป่าผงาดแล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ยแหละคือแบบมันอันตรายจัดอะเพื่อนๆโอ้ดูลูกเนี้ยเรียบร้อยเลย เจอลูกสูตรเข้าไปเนี่ยสูตรเตี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยแม่งสู้นะเว้ยน่ะ แม่งสู้โดวิ่งไปละ โล่งดีอย่างเงี้ย โล่งดีอย่างเงี้ย เหมือนเปิดประตูสวรรค์นะ เหมือนมึงเปิดประตูสวรรค์นะโอ้ โหเยี่ยมยิงซะตรงกลางเลย โถ่ถ้าลูกนี้ยิงเข้าแบบ จบสวยเลยเนี่ย โอ้โห แบบเปิดมาแบบเราโดนก่อนใช่ไหมแล้วจบด้วยการแบบยิงแซงนำชนะอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ได้ว่ะคือผมต้องแบบต้องขออภัยเพื่อนๆจริงครับผมที่ผมไม่สามารถแบบเอาชัยชนะมาให้ทุกคนได้ดูอ่ะนะกูยังไงก็เป็นกูอยู่เหมือนเดิมอ่ะคือแบบเล่นแล้วแม่งมึงแพ้เหมือนเดิม ไปแต่เราไปดูอัปเดตคะแนนกันดีกว่าว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับผมจะบวกหรือว่าไม่จะลบอ่ะนะ นี่ครับผมโอ้โหลด1คะแนนครับ โอ้โหก็ยังดีนะที่มึงยังลด1คะแนนแต่มันเสมอไงคือแบบเราอยู่สูงกว่าเขาเว้ยคือกรณีแบบเนี้ย <coughs> นะถ้าเราแบบเราคะแนนสูงเขาเราจะคะแนนจะลบถ้าเสมอกันอ่ะ โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปฝึกกันใหม่ นะครับผมแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม งั้นห่างหายกันไปเนิ่นนานครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอาจุกรู